สีส้มแตกต่างกันมาก
สีนี่ท้าเบิดเฮียนสิบ่แจ่มดีเลย
มันจืดมันจืดซื่อ
มันจืดซื่อๆมันเป็นสีเดียวกัน
อืม
ท้าดีแถวหัวทุกคนทุกงานท้าเลย
อืมอืมพูดนะโอ้เก่งๆเว้ย เรามีช่าง ช่างของเราเองทำไมจะต้องจ้างเนาะคะทุกคนค่ะ ซื้อสีมาให้ช่างทำให้เองนู่น ฝีมือล้วนๆสวยงามมากค่ะ
จ้างรอบความแพงพอไม่ได้เลยนะ
อืม เออ จ้างเขาทีก็ตั้งหลายหมื่น ของเรานี่ฟรีค่ะ ซื้อแต่สีอย่างเดียว เริ่มสวยแล้วค่ะทุกคนนี่ออกมาจะเป็นสีนี้นะคะ เริ่มสวยแล้วค่ะ เริ่มทาสีเสาแล้ว
จะเฮ็ดจะเฮ็ดเลย
ช่วงนี้กำลังเก็บสีขอบหน้าต่างนะคะ
ทาสีบ้าน
ส่วนส ส่วนสามีโต้ก็ทำสีตามเสา ส่วนอีกน้องก็เก็บสีตามขอบขอบนะคะ ตอนนี้ค่ะ เรามีช่างสีที่มาช่วยเหลือกันอย่างขยันขันแข็งนะคะ ทุกคน นี่แหละค่ะ พี่น้องขา ก็ดีอย่างหนึ่งเนาะ เราทำเขาก็มาช่วยเรา นะคะ ทุกคนขาดีมากเลยค่ะ มาช่วยกันขยันขันแข็งร่วมด้วยช่วยกันนะคะ นู่นคุณยายก็นั่งอยู่นู่น ส่วนต้อก็นั่งอยู่ใต้ร่มมะม่วงนะคะ ทุกคน อืม ทำเสร็จช่วงนี้ก็บ่ายๆเราก็ไปนั่งเที่ยวทะเลกัน แต่ไม่รู้ว่าวันนี้เราจะไปทะเลไหน ติดตามต่อไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคน เอามาให้ป้าไหมคะ เอามา เอามาป้าต่อ อร่อย อืม มากอกน้ำ ลุยงานต่อค่ะวันนี้ วันนี้เป็นวันที่ วันนี้เป็นวันที่สามแล้วนะคะ ทุกคนที่เราต้องทาสีบ้านกัน
<clears throat> Men kanske vi måste måla en gång till med den här, för det lyser igenom det här där färgen hade släppt, vet du.
เออ
Den är skrapar rent. Det
โมราเทียกงเออ
kanske, för det täcker inte så bra.
อืม เขาบอกว่าต้องทาสักสามครั้ง นะคะ ทุกคน เพราะว่ามัน มัน ถ้าทาสองครั้งมันจะไม่สวย ส่วนตัวโต้ไม่มีปัญหานะคะ โต้ยังไงก็ได้ ขอให้ได้ทาใหม่สักนิดก็ยังดี เฮอหน้าอกโซนะสักที่รัก เฮอหน้าอกโซเออ แต่สำหรับเขาเขาก็อยากอย่างบ้านเหมือนกัน เขาก็อยากทาสักสามรอบ แต่ต่อว่าสองรอบก็พอแล้ว ตอนนี้ก็ตื่นทำมาแต่เช้าโอเคค่ะ ต้อจะพาดูรอบๆสักหน่อยนะคะ แต่ครั้งนี้ก็ยังไม่เสร็จเท่าไหร่ เพราะว่าก็จะให้ดูการสีตรงนี้เงาสวยมาก ทูมัสชอบมาก ชอบสีเหลืองนี่มาก แล้วก็แบบนี้ค่ะ เพราะเราต้องทารอบที่สองอีก ตรงนี้เราต้องทารอบที่สอง จริงๆทูมัสเขาบอกว่าอยากเขาอยากทาสามรอบ เพราะว่ามันจะมีรอยด่างอยู่อย่างนี้อยู่ เพราะว่ามัน มันไม่สวยนะคะ ถ้าทาสองรอบนะคะ แต่มันจะเป็นรอยรอยด่างๆ เขาอยากให้เอาเนียบนะคะ ตรงนี้ นี่ค่ะ ก็ยังเป็นด่าง ด่างเป็นดำๆตรงนี้อยู่ อืม พาดูรอบๆนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ สวยไหมเอ่ย น้ำก็รั่วนะเนี่ยจะได้ เริ่มสวยแล้วนะคะทุกคนเนาะ นี่ค่ะ พาดูรอบก่อน วันนี้พาชมบ้าน สีสันก็จะออกมาประมาณนี้แหละค่ะทุกคนค่ะ ช่องสองช่างประชันฝีมือนะคะทุกคน ประชันฝีมือกัน สีเด่นมาก แถวนี้มีบ้านหลังนี้แหละค่ะเด่นกว่าใครเลยดูสี มองมาแต่ไกลสีแป๊ดเลยค่ะทุกคน ทูมัสบอกว่า อ่ารั้วตรงนี้ปีหน้าเรามาทาสีกันว่าต้อบอกว่ายังยังยังไม่ทา ปีหน้าเรามาทาสีรั้วกันว่าเด้ ต้อบอกว่าไม่เอาหรอกปีหน้าขอพักก่อนเหนื่อย <laughs> มาทาแต่สีก็เหนื่อยเนาะค่ะทุกคนเนาะ โอเคนะคะ ดูสิคะ สวยไหมเคย วันนี้เป็นวันที่สามที่ทาสีนะคะ ทุกคนค่ะ สี่วัน สี่วันกับวันที่ล้างนะคะ อัปเดตบ้านให้ดูค่ะ วันนี้ค่ะ วันนี้อัปเดตบ้านให้ดูตรงนี้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวยังไงก็จะดูอีกทีนึง บ้านเริ่มสีสวยแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ ใกล้จะเสร็จแล้วแต่พนักงานของเราก็กินอาหารว่างกันนะตอนนี้ ช่วงนี้กินอาหารว่างกันปากอยู่ไม่เป็นสุขค่ะ ฝ่ายเขาเอิ้นว่าฝ่ายอะไรนะ ฝ่ายไอ ให้กำลังใจ อยู่ใต้ร่มมะม่วงเหมือนเดิม แต่สีบ้านแจ่มมากเลยสุดยอดเลยค่ะ สวยงามมาก อืม ให้กำลังใจ ฝ่ายหญิงก็นั่งให้กำลังใจ ฝ่ายชายก็ทำไปเรื่อยๆค่ะ วันนี้มารับประทานอาหารนะคะ ปีชาซีฟู้ดบางสะเลค่ะ ตรงนี้บรรยากาศดีมากนะคะ ทุกคนค่ะ เพราะว่า โอ้โห ร้านอาหารยื่นออกมาตรงนี้มีวิวสวยๆ ตรงนี้ร้านอาหารตรงนี้อาหารอร่อยมากนะคะ ทุกคนค่ะ ต้องมากินประจำตรงนี้นะคะ ถ้ามาเมืองไทยทีไรต้องต้องมากินอาหารซีฟู้ดบางสะเลตรงนี้ ปรีชาซีฟู้ดนะคะ บริการดีด้วยค่ะ ดูบรรยากาศรอบๆก่อนนะคะ
แล้วมันหลุดเรา
เย็นไหมฮะ
มันหลุดค่ะพี่หน้ามันลงทุกที่
เออ
น้ำมันลงค่ะ
น้ำลง สวยมากเลย
แต่อากาศดีน้ำน้ำ
อากาศดี
ใจแข็งแรง
โอ้ตอนนี้น้ำกำลังลงเล่นน้ำได้เลย เล่นน้ำตรงนี้ได้เลย นี่คือหาด หาด หาดบางสะเลนะคะ ทุกคน ตรงนั้นก็เป็นหาดบางสะเลนะคะ วันนี้เรามาหาดบางสะเลนะคะ มารับประทานอาหารกันจ้า แล้วก็ มาเที่ยวบางสะเลกันค่ะ ตรงนี้ที่ใกล้บ้านมากค่ะทุกคน มีร้านอาหารอร่อยอร่อยนะคะ ที่บางสะเลของเราเอง สวยไหม อากาศดี ไป เราไปสั่งอาหารกันเถอะ เมนูอาหารวันนี้ นี่ไง อันนี้ไงที่ มะพร้าว
เราย้ายเพียนเจ้า
วันนี้อาหารกำลังเริ่มมาแล้วนะคะ ห่อหมกมะพร้าวอ่อนค่ะ แล้วก็ต้มยำกำลังเริ่มมาค่ะตอนนี้ ทยอยมาเรื่อยๆนะคะ ร้านอาหารที่นี่น่ากินมากค่ะทุกคนค่ะ อร่อยด้วย วันนี้เรารวมญาติมากินข้าวกันจ้า บางสะเลแล้วค่ะ วันนี้เรามาเที่ยวทะเลบางสะเลกันนะคะ ทุกคนค่ะ บางสะเลตอนนี้สวยงามมากค่ะ อยากให้ทุกคนมาเที่ยวบางสะเลนะคะ เดี๋ยวนี้บางสะเลปรับปรุงใหม่ สวยงามสุดๆค่ะ มาค่ะไปเที่ยวทะเลบางสะเลกันค่ะทุกคน บรรยากาศบางสะเลสวยงามมากค่ะ ทะเล ใกล้สัตหีบมากเลยนะคะ ทุกคนค่ะ ใกล้สัตหีบมาก วันนี้เรามาเที่ยวบางสะเล ถ้าใครสนใจมาเที่ยวบางสะเลใกล้มากนะคะ ไม่ไกลนะคะ แล้วก็ วันนี้รู้สึกน้ำจะลงค่ะ น้ำลง มีที่เล่นน้ำด้วยนะคะ มีที่เล่นน้ำว่ายน้ำด้วยค่ะ ที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ที่ใกล้สัตหีบใกล้กรุงเทพนะคะ เราจะมานั่งชิลๆกับครอบครัวได้แบบ สบายสบายลมเย็นๆ คนไม่พลุ่นพล่านค่ะทุกคนค่ะ เรามาเที่ยวแบบครอบครัว ใครไม่ชอบคนพลุ่นพล่านเยอะเกินไปก็มาเที่ยวที่นี่ได้นะคะ เอา เอารถไปไหน เอารถไปไหน โอ้โห ไปไปว่ายน้ำเลยน้องพอด
นี่อย่างพอด
ไปว่ายน้ำเลยไป
ถามนี่พอด เนี่ยพอด อะไรอ่ะ
ตะขอ คือตะขอเหรอ
นี่คือหาดทรายทะเลสายลมกับสองเรา ตรงนี้เรามาเที่ยวกันเป็นครอบครัวแล้วเอาเสื่อมาปูนั่งเล่นชิลๆกันค่ะทุกคนค่ะ มานะคะใครอยากมาเที่ยวบางเสร่กับต้อมาเลยค่ะ บรรยากาศทะเลแท้ๆมีต้นมะพร้าวเยอะแยะค่ะ อู้เย็นสบาย
เฮ้ยจับปะ
ถ้าได้กลับลูกมาเบิงก่อน เดินชม กันเต โอ้ยเจ้าบ่าวเจ้าบ่าวน้อย พระ อันนี้กลับบ้านกับบอ เออกันกลับบ่นั่นเด้อบอกเด้อ น้ำทะเลมันลง นี่ไงเสื่อเราปูอีกสักอัน ตรงนี้จะมี รถ ขายของขายส้มตำ กาแฟมีทุกอย่างนะคะทุกคนค่ะ มีทุกอย่างเขากำลังปรับปรุงใหม่ น่าเที่ยวน่านั่งเล่นพาครอบครัวมานั่งเล่นกันจ้าบรรยากาศทะเลแท้ๆเหมือนสมัยก่อนค่ะทะเลจะมีต้นมะพร้าวอย่างนี้แหละค่ะ เดี๋ยวนี้แถวหาดจอมเทียนเขาก็ไม่ค่อยมีต้นมะพร้าวให้เราเห็นเหมือนตอนก่อนๆแล้วนะคะแต่ตอนนี้บางเสร่มีหาดจอมเทียนเอ้ย ขอโทษนะคะบางเสร่มีต้นมะพร้าวสวยงามให้เราดูแบบธรรมชาติจริงๆตอนนี้ก็กำลังพาครอบครัวและญาติๆมานั่งเล่นกันค่ะหลังจากที่เราทาสีได้อีกพักหนึ่งนะคะ เพราะว่าที่เราทำงานเราก็ทำแค่ครึ่งวันแล้วก็อีกครึ่งหนึ่งเราก็จะมาพาทุกคนมา เที่ยวทะเลกันนะคะไปเรื่อยๆค่ะวันนี้มาเที่ยวบางเสร่กันอย่างเช่นเคยค่ะ คุณขายไปไหนเนาะเนาะ เรามาเห็นมะม่วงเราจะซื้อมะม่วงค่ะ สวัสดีค่ะ แตงโมอันเท่าไหร่คะ
อะไรยี่สิบลูก
แตงโมสามชิ้น
ขับรถด้วยป่ะ
ไม่เอา เอามันแก้วนี่ถุงหนึ่ง มันแก้วนี่เท่าไหร่คะ
ยี่สิบค่ะ
เสื้อผืนเท่าไหร่คะเนี่ย
เอาไปร้อยสามสิบลูกเขาขาย เขาขายร้อยร้อยห้านะ
โอ้ ร้อยหนึ่งไม่ได้เหรอ
ขายมาร้อยห้าลูกค่ารถ
ได้แล้วค่ะ แตงโมมันแก้วของเรา ไปนั่งกิน แล้วก็ชิลๆกับทะเลนะคะ ได้เสื่ออีกผืนด้วยค่ะ สบายสบาย ทุกคนสวยมากค่ะ ต้ออยากให้ทุกคนมาเที่ยวบางเสร่แล้วก็พาครอบครัวมาเที่ยวนะคะ เป็นสถานที่ เงียบๆดีนะคะ ทุกคนมากับครอบครัวมีความสุขนั่งชิลๆกัน แล้วก็ตอนเย็นๆนี่จะชิลมากกว่านี้นะคะ ตอนเย็นๆจะมีคนมาเยอะมาก แล้วก็เอาเสื่อมาปูนั่งที่ต้อมาเห็นนะคะ มาทุกครั้งต้อก็จะมาทุกครั้ง แต่พอเย็นๆจะมีคนมานั่งเยอะ แล้วก็มานั่งชิลตรงทะเลนี่เยอะมากเลยค่ะ วิวก็สวยงาม ธรรมชาติก็สดชื่นค่ะ อากาศร้อนๆมาตรงนี้ได้นะคะ ทุกคนค่ะ นี่น้องเอ น้องเอบอกว่าน้องเอกินได้ทั้งวัน เอซอฮุนคานเอตาเฮียละดอกซอฮุน
Jag ser det.
เออ
Men att gå hundrafemtio meter, det var jobbigt.
เออ หลังจากเที่ยวทะเลเสร็จเราก็มาเดินตลาดนัดบางเสร่ต่อนะคะ ทุกคนค่ะ ตลาดนัดบางเสร่มีทุกอย่างนะคะ จะมีตลาดนัดตอนเย็นมีอาหารมีเสื้อผ้าขายทุกสิ่งทุกอย่างเลยค่ะ เราจะพาชมตลาดนัดด้วยนะคะ เที่ยวทะเล เที่ยวทะเล โอ๊ย ขอโทษค่ะ เดินชนเขา เที่ยวทะเลเสร็จแล้วเราก็มาเดินตลาดนัดกันนะคะ มาหาซื้อเสื้อผ้า มาหาซื้ออาหารกันต่อจ้า ถ้าใครไม่อยากกินอาหารทะเล เบื่อทะเล เบื่ออาหารทะเล เราก็มาซื้ออาหารตาม ตรงนี้ได้เลย มีผลไม้ลิ้นจี่ด้วยค่ะ กล่องละร้อยนะคะ ผลไม้ก็ถูกๆค่ะ ไม่แพงค่ะ
ซื้ออะไรเลยคะวันนี้ ธรรมดามันก็จะเปรี้ยวๆเค็มๆแต่ถ้าเป็นปลาทูปลาร้ามันจะเค็มๆไม่ใส่เปรี้ยวเลยเพราะไม่ใส่มะนาว ซื้อพริกแกงจะไปแกง ขอบคุณค่ะ ได้เลยค่ะ
ทุเรียนค่ะทุเรียนทุเรียนโลละหกสิบบาทนะคะ ที่ตลาดตลาดแยกเจนะคะ วันนี้ตลาดนัดแยกเจโลละหกสิบบาท มาจากสวนนะคะ ทุเรียนมาจากสวน
น้องไม้คืนนี้ไปแล้วนะ ไปเที่ยวคืนนี้นะ
บ้านหลังมันเป็นหลังร้าน